สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม TPP นะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบหมวกนอนอีกรอบนะครับหลังจากรอบที่แล้วเนี่ยเรา ทดสอบแบบไม่ใส่อาวุธไปนะฮะ รอบนี้เดี๋ยวผมจะมาลองกันไนท์เลยแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปซื้อเคมอก่อนนะฮะ เหตุผลที่ว่าต้องซื้อเคมอใหม่เพราะว่ามีคนบอกว่า เคมออ่าไม่ใช่อาวุธนะฮะถ้าตีบวกเยอะ damage มันจะแกว่งเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยจะไปซื้อเคมอ บวกศูนย์นะฮะมาทำการ test ให้ดูนะฮะ ไปกันเลยครับ ผมได้เมนแรก สวัสดีคุณออมไม่คงเลยนะฮะ เดี๋ยวผมตั้งค่าช่องแชทแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ไปซื้อเคมมอก่อนนะครับ หิมะตก หิมะตกทำให้จอแหลกขึ้นไหมเนี่ย <laughs> เอ้า กดออกเฉย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ซื้อเคมอแป๊บหนึ่ง โอเค ได้มาแล้วนะครับ แล้วก็ขออธิบายตรงนี้นะฮะ คืออ่าหมวกนอนนะฮะ หรือว่าประดับเดอะไซน์น่าจะเหมือนกันแหละนะครับก็คือมันจะไม่คิดจาก เอ ที เค ตัวหน้ารวมกับ เอ ที เค ตัวหลังนะครับ คือมันจะคิดจาก เอ ที เค ตัวหลังเท่านั้นนะฮะยังไงก็ขอบคุณคุณเบนโตะด้วยนะครับที่ส่งลิงก์มานะฮะ คือ เอ่อ เอ ที เค ตัวหน้าเนี่ยคือเราไม่ต้องไปคิดเลยนะฮะก็คือดูแค่ตัวหลังพอนะครับ โอเค แล้วก็สมมติว่าเคมอมัน เอ ที เค ร้อย แล้วนะฮะ เอ ที เค หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยแปดสิบคือเท่าไหร่ คือเก้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะ คือ damage มันก็จะบวกมาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าครับตามนั้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมันจะแรงเท่าไหร่นะฮะ อันนี้คุณบูมคิวตาแดงก็บอกมานะฮะตามนั้น ไปวอลแบบ อ๋ออีกเซิร์ฟหนึ่งวอลอยู่ใช่ไหมฮะ ผมเตรียม ไปโบไม้แดงก็น่าจะเห็นความแตกต่างนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปโบไม้แดงนี่แหละใกล้ๆนะฮะ ไปเลย คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยว test แค่ ใส่หมวกปิโกะธรรมดาโบแล้วก็หมวกนอนแล้วก็เดี๋ยวจะมีประดับเรือทรายใส่บวกเข้าไปด้วยนะฮะไม่รู้ว่ามันจะคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะ คือคำอธิบายในอันนี้มันก็เขียนไม่เหมือนกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาให้เห็นกันชัดๆเลยเอาตรงกลางเลยแล้วกัน อันดับแรกนะใส่หมวกปิโกะแล้วลองโบดูนะฮะ ป้าบ สองพัน สองพันนะฮะตามนี้ เอาให้เห็นชัดๆนะฮะ กินยาแดงด้วย โอเค ที่เห็นแรงสุดน่าจะเป็น สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ แล้วก็มีตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เดี๋ยวลองโบดูอีกสักนิดนึง โอเคนะฮะ อันนี้คือ damage นะที่ใส่ตามนี้นะครับ หมวกปิโก้นะยังไม่ได้ใส่หมวกนอนนะฮะ damage มีตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สองพัน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ น่าจะแรงสุดแล้วแหละเนี่ยนะ แล้วก็มี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก มานะก็คือมี หนึ่งพันเก้าร้อย มาบ้างนิดนึง ทีนี้เราลองใส่หมวกนอนดูนะครับ หมวกนอนมันจะทำให้วิ่งช้านะเพราะว่าตะกี้นี่เราใส่หมวกปิโก้นะมันเลยวิ่งไว หนึ่งสองสาม ป้าบ สองพันสี่สิบเอ็ด สองพันหนึ่งสิบสี่นะฮะ เดี๋ยวลองลองสักหลายๆตัวเลยแล้วกัน โอ้ดงนี้เยอะนี่น่าจะเห็นภาพรวมมาแหละนะฮะถ้าถ้าโบดงนี้หมด อ่ะเดี๋ยวลองดู อ้าวติดเส้นกิดแค่ อ่ะมาดงนี้ โอ้โหแม่งติดเส้นกิดอีกแล้ว สองพันเก้าสิบห้า โอเค สองพันนะฮะ เอลเดอร์นี่ฮะ คือถามว่ามันแรงต่างกันเยอะไหมนี่มันต่างกันนะมันน่าจะนิดเดียวนะ แต่คือไม่มีพันเก้าให้เห็นนะฮะ นี่ฮะ อันนี้เป็น damage ที่ทำได้นะ เดี๋ยวลองเลื่อนไปดูข้างบน ข้างบน สองพัน ห้าสิบเก้า หมายแดงมาอีกแล้ว สองพันหกสิบเอ็ด แต่นี้มันขึ้นมาเป็น สองพันหนึ่งร้อย เรื่อยๆเลยนะ แสดงว่ามันก็เพิ่มมาอยู่นะผมว่านะ เนี่ยฮะ แต่ถามว่า damage แรงขึ้นเท่าไหร่ก็นิดเดียวครับ ผมว่านิดเดียวนะฮะ อืม แล้วเดี๋ยวลองใส่ประดับเดอะไซบวกเข้าไปเถอะนะ จะได้ <laughs> ดูซิว่ามันจะแรงขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ย อ่า นี่ฮะ อันนี้คือใส่เดอะไซด้วยแล้วใส่นี้ด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองตีธรรมดาให้ดูด้วยนะฮะ โอ้ ก็แรงขึ้นมาใช้ได้อยู่นะ ประมาณสองร้อยนะฮะ นี่ครับ แต่ก็ยังมีสอง สองพัน หกสิบสี่ให้เห็นอยู่นะครับ สองพันหกสิบสี่ แต่ถ้าถามแรงขึ้นมาก็ประมาณร้อยหนึ่งอะนะครับ ถ้าอาวุธตีบวกเยอะก็อาจจะเพิ่มไปอีกนิดนึงนะครับ อ่านี่ครับ ตอนนี้มันเพิ่มจริงนะ เพิ่มจริงนะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะรู้กันแล้วนะครับว่า เอ ที เค ข้างหน้าไม่มีผลนะ มีผลแต่น่าจะข้างหลังนี่แหละนะครับ แล้วก็คิดเปอร์เซ็นต์ไป ทีนี้ เรามาลอง ตีธรรมดา Two hand โอเค ตีธรรมดาแบบใส่แค่หมวกนอน เอ้ย ตีธรรมดาแบบยังไม่ใส่หมวกนอนนะฮะ ไปครับ สามเจ็ดแปด สามแปดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดูว่า จะเท่าไหร่นะฮะ Damage ก็ค่อนข้างแกว่งอยู่นะ อ่านี่ฮะ damage เบาสุด สามเจ็ดเจ็ดนะครับสามแปดเจ็ด สามแปดสองอ่าประมาณนี้ แรงสุดอันนี้เป็นคีนะเป็นคีห้าร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วก็มีสี่ร้อย ต้นๆนะฮะนิดนึง โอเคเดี๋ยวเรามาลองใส่ หมวกนอนฮะ สวัสดีท่านประยุทธ์ด้วยนะฮะ อ่าครับผมคือถ้าตีตีบวกเยอะมันก็น่าจะแรงขึ้นอีกนะฮะ แต่มีคนบอกว่าเดี๋ยวมันจะ damage จะแกว่งนะก็เลยให้ใส่บวกศูนย์ ก็เลยใส่บวกศูนย์มานะครับ โอเค รอบนี้ใส่หมวกนอนนะฮะ สามเก้าสี่อ่านี่ฮะ ก็ใช้ได้อยู่นะก็แรงขึ้นมาอยู่นิดนึงนะฮะ ประมาณสิบ ประมาณสิบแล้วกัน ถ้าวัดจากสายตา <laughs> อ่านี่ฮะ รอบนี้ใส่ประดับเดือซ้ายด้วยนะฮะ ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะฮะ นี่ครับ มีสามร้อยยี่สิบไม่เห็นนะตะกี้ สามร้อยยี่สิบเก้าครับมีให้เห็น ตอนแรกนี่เดี๋ยวขึ้นไป สามร้อยยี่สิบเก้าไม่มีเลยนะฮะ แรงขึ้นมาอยู่ครับสรุปว่าใช้ได้ฮะเฉพาะใส่อาวุธนะครับ แล้วก็คิดจาก เอ ที เค ตัวหลังนี่แหละผมว่าน่าจะใช่แหละนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ ลองคำนวณดูครับว่าควรใช้หรือไม่ควรใช้หมวกนี้นะฮะ ส่วนผมก็คิดว่าน่าจะต้องเปลี่ยนแล้วแหละนะครับ ถ้าเอาไปคิววอคงต้องเป็นหมวกอลิสแล้วแหละนะฮะ โอเคครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็น่าจะกระจ่างกันแล้วนะฮะ ช่วยให้แรงขึ้นจริงนะฮะ ตี damage คงที่มารอใช่ไหมครับเอามาลองใช่ไหมครับได้ได้เดี๋ยวผมเอา บี เอส มาด้วยอ่ะเดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวมาลองอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมเข้า ไอ ดี บี เอส แป๊บหนึ่งนะฮะ มา บี เอส ผมมาละ เดี๋ยวชวนเข้าตี้ก่อน โอเคเดี๋ยวผมเอา บี เอส ไป ไว้นะครับทางเข้าก่อน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีคุณบาสด้วยนะฮะ สวัสดีคุณ Yes for ด้วยนะฮะ สวัสดีคุณ ดี แอล ดิว ฮะ สวัสดีคุณดิวโบโลด้วยนะฮะ มาอีกรอบหนึ่งครับ มีรอบนี้มีบัฟ บี เอส แล้วนะเดี๋ยวลองให้ดูนะ มา รอบนี้จะถอดประดับโดยไซออกเหมือนเดิมครับ ใส่หมวกปิโก้ตีก่อน อ่านี่ฮะ สี่แปดห้า ประมาณนี้ฮะ หรือว่าตีเพิ่มอีกสักนิดนึง Damage damage นะครับ ตามนี้เลย แรงสุดน่าจะเป็นที่ผมตีคร่าวๆนะห้าร้อยนะฮะห้าร้อยสาม เบาสุดเป็นสี่ร้อยหกสิบสองนะครับ ประมาณนั้นไอ้สี่ร้อยห้าสิบสองอ่านี่ฮะเบาสุด เดี๋ยวโน้ตไว้ก่อนรอบนี้ สี่ร้อยห้าสิบสองถึง ห้าร้อยสาม ไหนมีใครมาทักแชทบ้างก็ดู status หน่อยอ่านี่ครับคุณโอม สวัสดีคุณนูอีซี่บอยครับ สวัสดีคุณกาติกกครับ สวัสดีคุณกิตสดาฮะสวัสดีคุณวิสุทธ์ฮะอ๋อคุณวิสิตนะฮะ โอเค เดี๋ยวรอบนี้เรามาเป็นหมวกนอนนะฮะ ไปครับ นี่ฮะ พอใส่หมวกนอนแล้ว damage โอ้มี max damage ถึงห้าร้อยสิบห้านะ อ่านี่ครับ แรงขึ้นจริงนะผมว่าแรงขึ้นจริง เอา บี เอส ตีผมไม่ได้อัพ skill Maximize Power ครับ เพราะว่า บี เอส ผมเวลน้อยนะฮะ ก็เลยต้อง <laughs> เอาในนี่แหละ test สี่ร้อยเดี๋ยวนะ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดเอ้ยสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่นะฮะต่ำสุด ถึงห้าร้อยสิบห้านะฮะถ้าจำไม่ผิด ห้าร้อยสิบห้าแรงสุดนะครับ โอเคเดี๋ยวรอบนี้เราใส่ประดับเดอะไซเข้าไปนะครับ ประดับเดอะไซไป รอบนี้มีหมวกนอนกับประดับเดอะไซนะฮะ ห้าสองสอง อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ที่แรงสุดในรอบนี้น่าจะเป็นห้าสองเจ็ดนะครับ ห้าสองเจ็ดแต่เบาสุดนี้เท่าไหร่เดี๋ยวลองดู สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดสี่ สี่เจ็ดสี่เบาสุด เท่ากับรอบที่แล้วเลยอาจจะเป็นเพราะว่ารอบนี้ผมตีเยอะนะฮะ เราแรงสุดน่าจะเป็นห้าสองสอง ห้าสองสามแรงสุด เฮ้ยนี่มีห้าสองหกด้วยอ่ะ ห้าสองเจ็ดอ่ะมีห้าสองเจ็ดด้วยอ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับ อืม คือ damage เดี๋ยวผมเอาหน้าจอ Notepad ที่ผมโน้ตไว้ขึ้นมานะ เดี๋ยวเพิ่มฟอนต์ก่อน ขอโน้ตเพิ่มแป๊บหนึ่งนะ และประดับ the sign เดี๋ยวขอโน้ตไว้ก่อนนะ the sign อันนี้ใส่หมวกนอน โอเค เดี๋ยวแอดขึ้นจอแป๊บหนึ่งนะฮะ ทำไมมันตัวเล็กเดี๋ยวเพิ่มเพิ่มค่าฟอนต์ก่อน นี่ฮะ ทดสอบจากการตีไม้แดงนะครับตีแบบ รอบนี้ buff เอาใส่ ใส่ buff ด้วยนะ buff ร้อยเปอร์เซ็นต์ของ บี เอส แล้วก็ buff ตัวแดงนะ power touch สอง skill นะฮะ มันจะได้ damage ประมาณนี้นะฮะ สรุปนะคือมันแรงขึ้นมาอยู่นะแต่ว่า น่าจะแรงเฉพาะตอนใส่อาวุธเท่านั้นนะ น่าจะแรงเฉพาะตอนใส่อาวุธเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น เอ ที เค ตัวหน้าน่าจะไม่มีผลด้วยเพราะว่า อืม เพราะว่าจากที่พอดีว่าคุณบูมเขาเป็นเพื่อนผมใน Facebook นะฮะเขาก็ไปคุยกับอะไรชัดแล้วเขาบอกว่า น่าจะคิดเฉพาะตัวอาวุธนะฮะก็คือ เอ ที เค ข้างหลังนั่นเอง เดี๋ยวผมขอเลื่อนจอก่อนอ่ะนี่ฮะ น่าจะคิดแค่ตัว เอ ที เค ตรงนี้ข้างหลัง นะครับ โอเค ยังไงก็ลองดูนะครับว่าความคุ้มของหมวกอันนี้นะฮะ ว่ามันน่าใส่หรือเปล่านะฮะ สรุปถ้าจะใส่ใบบอลนะใส่หมวกอลิสดีกว่านะฮะแน่นอน ผมว่านะ ตอนแรกผมนึกว่า damage มันจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ไง แต่เท่าที่ดูแล้วคงต้องเป็นหมวกอลิสแล้วแหละนะครับ ตอนแรกที่ผมคิดผมนึกว่าอ่า เอ ที เค ข้างหน้าบวกกับข้างหลังแล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้นะที่จริงแล้วคงไม่น่าใช่นะ เพราะว่าถ้าถ้าเป็นแบบนั้น เอ ที เค มันน่าจะเพิ่มมาเยอะเกินนะครับ เขาก็เลยน่าจะให้คิดแค่ตัว เอ ที เค ของอาวุธข้างหลังแค่นั้น โอเคครับ ยังไงก็ อ่ะลองดูนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมไลฟ์ตอนนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวย้อน stream กลับไปดูในช่วงแรกนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน stream หน้าอีกแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ